ดวงใจชาวไทยทั้งพ้องทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพใหญ่
เสียงเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยที่นายผ่านภพ เฉลิมบัวทิพย์หรือถิ่นชายไทยอาชีพรับจ้างวัย สี่สิบเก้า ปี ร้องระหว่างวาดพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งการวาดของเขาเป็นการใช้หัวพ่นไฟเชื่อมแก๊สแตกต่างกับนักจิตรกรท่านอื่นเมื่อวาดเสร็จนายผ่านภพได้ก้มลงกราบพระบรมสาทิสลักษณ์โดยนายผ่านภพเล่าว่าการใช้หัวพ่นไฟเชื่อมแก๊สวาดจะสร้างความแตกต่างและอาจเป็นที่น่าจดจำจนถูกกล่าวถึงอีกทั้งช่วงนั้นมีประกวดโชว์ความสามารถของรายการทีวีช่องหนึ่งจึงใช้โอกาสนี้เข้าร่วมโชว์โดยการวาดพระบรมสาทิสลักษณ์แม้เริ่มแรกจะถูกต่อต้านไม่ได้รับการยอมรับแต่ด้วยความที่อยากถวายเป็นพระราชกุศลจึงตั้งใจทำออกมาจนสำเร็จและได้รับการยอมรับ
ไม่ใช่ติดจริงเดี๋ยวห้ามเลย ถ้าคุณใช้ไฟไปจิ้มวาดรูปในหลวงคุณติดคุกแน่นอน คุณจะต้องถูกจับคุณจะต้องถูกอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าผมเชื่อเขาวันนี้ไม่มีไป วันนี้ไม่มี ผมต้องเชื่อ ความกตัญญูความจงรักภักดี และเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมแสดงออกมาว่าผม ทำไปด้วยความเคารพและเทิดทูนผมไม่ได้ทำไปเพราะว่า ในแนวลบ ถ้าคนมองมองมองมุมบวกไม่ออก ถ้ามันจะเป็นโทษผมก็ยินดีที่จะยอมรับในสิ่งที่ผมทำ ถ้าจะพูดว่าเหมือนพลิกชีวิตก็เหมือน มี งานอีเวนต์งานโชว์ต่างๆติดต่อเข้ามามากมายมีรายการทีวีติดต่อมามากมายทำให้เรา เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศและต่างประเทศเดินทางไปวาดรูปถึงต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งในชีวิตผม อย่าว่าแต่ต่างประเทศเลย ในประเทศไทยยังหลง สมัยเด็กๆเนี่ย ลำบากขนาดเรียนหนังสือข้าวกลางวันไม่มีไม่มีกิน แม่ให้สตังค์ไปกินขนมโรงเรียนไม่พอที่จะไปซื้อขนมเหมือนอย่างคนอื่นเขาต้องไปยืนบังต้นเสาไปดูไปดูเพื่อนเขากินไอศครีม
นายผ่านภพยังได้เล่าถึงแรงบันดาลใจในการวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ว่าตั้งแต่เด็กได้รับการปลูกฝังถึงพระราชกรณียกิจในสถานที่ต่างๆที่พระองค์เสด็จไปไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารเพียงใดแต่เพื่อประโยชน์ของพระสกนิกร จึงเกิดความตื้นตันใจเพราะพระองค์ทำเพื่อพระสกนิกรจนหาที่สุดมิได้และช่วงวัยรุ่นรู้เท่าไม่ถึงการทำให้ชีวิตหักเหและถูกต้องโทษนานหลายปี จากนั้นก็ได้เขียนจดหมายขอพระราชทานอภัยโทษ จนได้รับพระเมตตาในการช่วยเหลือ จึงต้องการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการทำความดีตามความสามารถเท่าที่จะทำได้
หลังจากนั้นก็ได้ออกมาหมดเลย ได้รับการปล่อยตัวมาวันที่ สิบสอง สิงหาปี สามห้า ก็ออกมาก็ออกมาบวชเฉลิมพระเกียรติให้ในหลวง ครับมาบวชให้หนึ่งปี แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางทำงานสาธารณกุศลตลอดไม่ว่าเราไปที่ไหนแล้วขอโอกาสเขาทำเรื่องในหลวงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็ไปสอนเด็กนักเรียนวาดรูปในหลวงพร้อมๆกันเด็กนักเรียนพันคนเนี่ยคุณจะถือกระดาษ เอ สี่ คนละแผ่นกับดินสอแล้วคุยกันว่าเราจะวาดรูปในหลวง เขาก็ว่าวาดไม่ได้ครูก็ว่าวาดไม่ได้ ผมก็บอกว่าถ้าเรารักในหลวงเราต้องวาดได้ท้ายที่สุดแล้ว นักเรียนทั้งพันคนก็วาดรูปในหลวงได้ทั้งหมด เวลาหนึ่งปีต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่วัดโรงเรียนองค์กรใดๆก็ตามในประเทศหรือต่างประเทศต้องการให้ผมไปทำเรื่องในหลวงผมไปให้คุณไม่คิดค่าใช้จ่ายฟรีทุกที่
นายผ่านภพเล่าอีกว่าวันที่ทราบข่าวพระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่ได้ไปส่งเสด็จเนื่องจากเดินทางไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อจะวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ที่ใหญ่ที่สุดและอยู่บนจุดที่สูงที่สุดเพื่อพระองค์จะได้มองเห็นประเทศไทยและพสกนิกรเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ตอนนี้รูปภาพทั้งหมดที่ผมจะนำไปทำแกลเลอรี่คือเป็นภาพที่ผ่านรายการทีวีต่างๆเป็นภาพที่เราไปวาดตามสถานที่ต่างๆไปโชว์ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยผมก็เก็บไว้โดยเฉพาะภาพประวัติศาสตร์คือภาพที่ในหลวงจะเสด็จไปที่หัวหิน เมื่อปีห้าเจ็ดวันที่ห้าธันวาคมห้าเจ็ดแล้วไม่ไปและย้อนกลับมาที่ศิริราช วันนั้นผมก็เลยคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยไปซื้อไม้อัดมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาสีสเปรย์มาพ่นเป็นสีธงชาติให้เป็นรูปในหลวง แล้วผมก็แบกไปที่โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เอาไปตั้ง ในหลวงก็อยู่ชั้นสิบหกเราเอากล้องถ่ายรูปส่องขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นในหลวงก็ส่องกล้องลงมาส่องกล้องลงมา เป็นครั้งแรกที่ผมยืนอยู่ต่อหน้า ต่อหน้าพระพักตร์แล้ววันนั้นคนจะใส่เสื้อสีเหลืองกันไปที่โรงพยาบาลศิริราชเยอะเลย แล้วไม่มีใครบอกว่าให้ทำอะไร เขาก็มาเซ็นชื่อที่ที่พระบรมสาทิสลักษณ์นั้นน่ะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม เซ็นทับกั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 นไม่รู้ว่าชื่อใครเป็นชื่อใครอยู่บนแผ่นนั้น ผมก็เก็บรูปแผ่นนั้นไว้ เพื่อที่จะนำรูปนั้นแล้วก็รูปอื่นๆเนี่ย ออกแสดงไปทั่วประเทศ หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมจะเอารถตู้ ที่มีรูปในหลวงติด แล้วขนรูปต่างๆเนี่ยวิ่งไปโชว์ไปทั่วประเทศ หลังจากวันที่ สิบสาม ตุลาแล้วผมก็จะทำเป็น แกลเลอรี่ครับ
การเดินทางมาที่ Springnews นายผ่านภพยังได้แต่งเพลงขึ้นมาใหม่ในชื่อเพลงวันนี้ไม่มีพ่อแล้ว พร้อมร้องเพลงเพื่อแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ธุระกันดาร ลำบากยากเย็นเพียงไหน ใครไปไม่ได้ในหลวงไปถึง บัดนี้ ไม่มีพ่อแล้ว เหมือนดังดวงแก้วแตกสลาย ไม่มีที่พึ่ง น้ำตาลูกไทยหมื่นแสนล้านหยดร้องอึงคะนึงขอตายแทนพ่ออึงเป็นภาพสุดซึ้งน้ำตาท่วมไทย